สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นุ่นจะพาเพื่อนๆมาทำเหรียญโปรยทานลายดอกพิกุลง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมริบบิ้นนะคะ เบอร์สองนะคะ ขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนะคะก็พับปลายริบบิ้นทั้งสองข้างเข้าหากัน แล้วก็ตัดปลายริบบิ้นให้มีความแหลมนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการสอดริบบิ้น จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ ให้มีความยาวประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็บีบให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คลายริบบิ้นออก แล้วนำริบบิ้นเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ มาสอดเข้าหากันค่ะ จากนั้นนำเส้นที่สามขึ้นมาครอบเส้นที่สองค่ะ นำเส้นที่สี่นะคะ มาสอดเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วนำเส้นที่สามออกมาค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็จัดให้ชิดกันค่ะ จากนั้นนะคะ หยิบเหรียญขึ้นมาค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำด้านสั้นนะคะ พับลงมาตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ให้สอดเข้าค่ะ ให้เพื่อนๆพลิกมาอีกด้านนะคะ เป็นการเก็บริบบิ้นนะคะ นำเส้นสั้นนะคะ สอดเข้าตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆเก็บครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกลีบแรกของลายดอกพิกุลค่ะ เรามาทำกลีบแรกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังค่ะ แล้วค่อยๆม้วนริบบิ้นนะคะ เข้ามาสอดในตัวมันเองค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ให้กลีบมีความแหลมค่ะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ทำกลีบที่สอง กลีบที่สาม แล้วก็กลีบที่สี่ ตามในคลิปเลยค่ะ เมื่อทำครบทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำกลีบชุดที่สองของดอกพิกุลค่ะ โดยให้เพื่อนๆนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วค่อยๆม้วนนำปลายริบบิ้นมาสอดใต้กลีบแรกของดอกพิกุลนะคะ แล้วค่อยๆดึงนะคะ จัดปลายระเบียบของดอกไม่ให้ซ้อนกันค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆทำกลีบชุดที่สองนะคะ ให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ เมื่อทำเสร็จทั้งสี่กลีบแล้วนะคะ ค่อยๆจัดปลายระเบียบให้กลีบเข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถตัดริบบิ้นนะคะ ส่วนเกินออกได้ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เหรียญโปรยทานดอกพิกุลสวยๆ แล้วก็ง่ายๆแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ